สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมค่ำคืนของวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเอ๊ะวันนี้เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนหรือเปล่านะฮะ <coughs> วันนี้จริงๆตั้งใจจะนำเรื่องราวของยางมิชลินนะครับมาเล่ามาวิเคราะห์ให้ฟังเพราะว่ามันเกิดเป็นประเด็นกันขึ้นในการแข่งขันนะฮะในสนามที่ผ่านมาที่ Red Bull Ring race แรกเนี่ยว่า เค ที เอ็ม นะครับยางของมิเกลริเวล่าหมายเลข แปดสิบแปด เค ที เอ็ม Factory โรงงานเนี่ย ก็ตามภาพที่ผมเคยนำเสนอไปนะครับมันจะเป็น compound ยางเนี่ยมันไปออกมากันเลยทีเดียวนะให้เห็นเป็นแผ่นเป็นชั้นเลย ซึ่งตัวนั้นมันก็น่าจะส่งผลไม่ดีหลายอย่างแหละกับการแข่งขันครั้งต่อๆไปแล้วมิชลินเขาก็เลย จัดทำยางตัวใหม่เข้ามาใช่ไหมฮะ ทีนี้พอในช่วงสักประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยทุกคนน่าจะได้ทราบข่าวนะครับว่าข่าว ล่ามาแรงนะครับข่าวด่วนข่าวใหญ่ก็คือท็อปกันกับ Yamaha ครับมาร์ค วินญาเลสหมายเลขสิบสองเนี่ย เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอคุยถึงเรื่องราวของทั้งยางนะฮะยางส่วนของยางที่มีปัญหาเนี่ยของมิชลินยางหน้าแล้วก็เรื่องราวข่าวร้อนของมาเวอร์ริค วินญาเลสนะครับนักแข่งหมายเลขสิบสองของ Yamaha เนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นมาวิเคราะห์ให้ฟังทั้งสองประเด็นกันนะฮะสำหรับในส่วนของ พรุ่งนี้นะครับเป็นวันศุกร์เนี่ย การซ้อมรอบแรกและก็รอบที่สองนะครับ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง จะเริ่มต้นขึ้นนะฮะตารางแข่งขันก็อยู่ในหน้าชุมชนเช่นเคยนะครับถ่ายทอดก็น่าจะเป็นก็ฟ็อกนั่นแหละไปเลื่อนเอาแล้วกันนะครับจะเป็นฟ็อกหนึ่ง สอง สาม ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการ หาตามช่องทางออนไลน์เอาแล้วกันนะฮะบอกแค่นี้คงจะพอทราบกันหมดเนาะ และในส่วนของคนที่จะสั่งซื้อเสื้อก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับผมได้สั่งผลิตในรอบที่สองเรียบร้อยแล้วเพราะว่าการตอบรับเนี่ยล้นหลามเกินความคาดหมายนะครับดังนั้นก็ไลน์ผมติดต่อมาได้ครับใครอยากได้เสื้อยืดเท่ๆไปใส่กันเนาะ อ่ะเริ่มที่เรื่องของยางก่อนแล้วกันนะครับก่อนหน้านี้นะฮะเราจะได้เห็นภาพที่หลุดออกมาครับยางหน้าของมิเกลริเวล่าเนี่ยโอ้โหแบบน่ากลัวมาก ทาง เค ที เอ็ม เองก็เลยทำเรื่องไปนะครับจริงๆทุกคนก็มองเห็นนั่นแหละว่ามันมันสุ่มเสี่ยงนะครับถ้าเกิดมิชลินเขาจะไม่ทำอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นยางทำไมมันถึงได้เสียหายขนาดนั้น มันไม่ได้เป็นเป็นเพียงผลกระทบที่มีต่อนักแข่งคนนั้นว่าเอ๊ะ จะทำผลงานได้ไม่ดีนะครับจะได้ตำแหน่งในลำดับไม่ดีมันไม่ใช่แค่นั้นมันเป็นเรื่องความปลอดภัยของตัวเขาเองคนขับด้วยแล้วก็มันก็ส่งผลถึงคนอื่นๆด้วยนะครับวันนี้เกิดขึ้นกับ เค ที เอ็ม ไม่แน่นะครับอาจจะเกิดขึ้นกับคนอื่นต่อไปหรือเปล่ามันไม่มีใครทราบได้แต่เราเห็นปัญหาแล้วมิชลินก็อยู่เฉยไม่ได้ครับก็เลยจะทำยางใหม่ออกมาว่าอย่างนั้น ผมเองยังไม่มีข้อมูลชัดเจนนะครับว่าไอ้ยางใหม่ที่ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ถ้าจะขอเดาๆในมุมส่วนตัวก็คือ มันก็คงจะต้องทำสองอย่างละหนึ่ง อาจจะเป็นในส่วนของคอมเพลายางที่มันแข็งขึ้นหรือเปล่า เออถ้าเธอทำแข็งขึ้นมาแล้วเนี่ย มันอาจจะไปเป็นมิตรกับ เค ที เอ็ม แต่มันจะไปเป็นผลเสียกับทีมอื่นหรือเปล่านี่ไม่แน่เหมือนมีข่าวว่าจะเอายางตัวใหม่เนี่ย ลงพรุ่งนี้ครับทดสอบวันแรกนะครับ เอฟ พี หนึ่ง เนี่ย ต่อมาก็อาจจะเป็นในเรื่องของสารเคมีต่างๆนะครับที่มันจะผสมเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นสูตรใหม่ สูตรที่แบบว่าคิดค้นขึ้นมาเพื่อ Red Bull Ring อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าอาจจะทดสอบไปยังที่อื่นก็ว่ากันต่อไปนะฮะว่ากันไปตามเคสไป ดังนั้นก็มารอดูนะครับว่าอันนี้ยางตัวใหม่ของมิชลินยางนั่นจะใช้ทุกทีมครับไม่ได้ไม่ได้ใช้แต่ เค ที เอ็ม เพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง Brembo นะครับผู้ผลิตเบรกที่ support รถแข่ง MotoGP ทุกคนทุกค่ายเนี่ย เขาก็ออกมาพูดถึงจานเบรกตัวใหม่ที่ใช้งานอย่างเป็นทางการล่าสุดที่นี่ฮะ Brembo ก็ให้ เหตุผลว่าในตอนนี้เนี่ยพัฒนาทุกทุกทีมทุกค่ายนะพัฒนาเครื่องยนต์ได้แรงได้เร็วขึ้นครับ สังเกตดูว่า top speed เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมากขึ้นกว่าปีก่อนๆนี่เยอะเลยทีเดียวนะ เค ที เอ็ม ก็สามร้อยหกสิบต้นๆดูคาติก็เทียบเท่าเลยนะครับสามร้อยหกสิบต้นๆเหมือนกันเนี่ย ดังนั้นถ้าเกิดว่ารถแรงขึ้นเร็วขึ้นเนี่ย ประสิทธิภาพในการเบรกมันก็ต้องพัฒนาควบคู่กันไปใช่ไหมมันก็เอารถกันไม่อยู่นะก็สุ่มเสี่ยงอันตรายเหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมว่ายางก็พอๆกันกับจานเบรกฮะยางก็เป็นตัวสัมผัสถนนนะครับเป็นชิ้นส่วนเดียวนะครับที่ได้สัมผัส กับถนนเนี่ย กับพื้น track ที่ต้องเรียกว่าพื้น track ไม่เรียกว่าถนนนะ ก็ ถ้ามิชลินไม่ได้ทำอะไรเนี่ยมันมันก็ไม่ไม่ใช่แล้วถูกไหมครับมันจะต้องรองรับนะในการเบรกที่ดีขึ้นการหยุดรถที่ดีขึ้น การเกาะติดเกาะยึดเกาะนะฮะยางจะต้องเหนียวขึ้นอ่า กริบยางจะต้องมีขึ้นหรือแม้กระทั่งความทนนะฮะ ความถึกความทนจะต้องมีเพราะว่านักแข่งก็ได้รถมาแรงก็ต้องเร็วขึ้นเค้นยางหนักขึ้นเข้าโค้งก็ต้องเบรกหนักขึ้น เหล่านี้มันก็ถ้ายางมันไม่ทรงประสิทธิภาพเหมือนกับ สี่ข้อห้าข้อที่ผมเล่ามาเนี่ย มันก็ไม่ได้ให้มิชลินก็อยู่เฉยไม่ได้ครับดังนั้นก็เลยจัดมาซะเอารอดูพรุ่งนี้นะครับว่าจะไปเข้าทางใครสำหรับไอ้เจ้ายางตัวใหม่ที่ว่ากันมานี้ อาทีนี้มาดูที่ท็อปกันนะครับเกิดอะไรขึ้นกับเขาเพื่อนๆหลายคนน่าจะพอทราบใช่ไหมครับว่า สนามที่จะถึงพรุ่งนี้เนี่ย คุณพ่อป้ายแดงหมายเลขสิบสองครับมาร์ค วินญาเลสจะไม่ได้ลงแข่งให้กับ Yamaha เมื่อทาง Yamaha นะครับ Official หลักนี้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะไม่ส่งนักแข่งคนนี้ลงแข่งขัน โดยให้เหตุผล ว่า ประเด็นมันก็เกี่ยวเนื่องกับใน สนามที่ผ่านมาทุกคนจำได้ไหมครับว่าท็อปกันมีปัญหากับรถก็คืออยู่ๆเครื่องมันดับไปอย่างเงี้ยต้องไปออกสตาร์ท pit lane แล้วก็ทาง Yamaha เขาให้ผลว่าในช่วง สามสี่ วันมาเนี่ยเขาก็ ไม่ได้อยู่นิ่งฮะพยายามที่จะสืบเสาะ <coughs> หาข้อมูลนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นแล้วก็เลยสรุปว่าที่รถมีปัญหาเนี่ย อันนี้ น่าจะเป็นที่นักแข่ง ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้พูดตรงๆครับแต่อาจจะมีบางคนเนี่ย อาจจะบอกว่า Yamaha ไม่เอานักแข่งอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไปแต่ถ้าโดยโดยสปิริตเนี่ยสัญญาเนี่ยมันยังติดพันกันอยู่ครับจะไปพูดตรงๆก็ไม่ได้แต่ก็พูดให้พวกเราหลายๆคนเนี่ยเข้าใจไปประมาณนั้นแหละว่า Yamaha เนี่ยกำลังสงสัยนักแข่งนะครับว่า ไปทำอะไรหรือเปล่ากับเครื่องยนต์ไปจงใจอะไรหรือเปล่านะ แล้วการกระทำนี้ Yamaha บอกว่ามัน เสี่ยงที่จะเกิดความร้ายแรงต่อ ตัวเขาเองต่อเครื่องยนต์แล้วก็ต่อนักแข่งคนอื่นด้วย ก็เลยระงับไม่ให้ท็อปกันลง อ่านะครับคือมาในแบบนี้มันทำให้ผมนึกถึงว่าเอ๊ะมันจะเป็นเหมือนโยฮันซาโก้ไหมครับ จะลอยแพไหม <laughs> หลังจากผ่านไปแค่สนามเดียวนะครับในครึ่งหลังเนี่ยยังเหลือการแข่งอยู่อีกตั้งเท่าไหร่ เจ็ดแปด สนามนู่นนะ ถ้าเป็นในแบบนี้จริงๆเนี่ยโอกาสที่จะแตกหักกันแบบว่า ไม่ได้ร่วมงานกันนี่ก็มีสูงนะฮะทุกคน ซึ่งมันเป็นในแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าที่ผมนั่งคุยอยู่เนี่ยท็อปกันเขามี feedback อะไรกลับมาหรือเปล่าครับถ้าถ้าใครไปตามข่าวตามอะไรมาก็เอามาฝากมาอะไรกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ถ้ามันเป็นไปในแบบนี้ Yamaha ก็ก็เลยพูดไปนะว่าจะไม่เอาใครลงมาแทนทางนั้นละในตอนนี้ นั่นหมายความว่าแฟบจะต้องฉายเดี่ยวฮะ โอ้ถ้าแฟบฉายเดี่ยวแบบนี้แน่นอนฮะว่ามันมีผลต่อคะแนน คะแนนประเภททีมประเภทค่ายผู้ผลิตครับ คือ Yamaha เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกมากที่สุดด้วยคะแนนที่แฟบเนี่ยขึ้นหน้าอยู่ใช่ไหมครับในตอนนี้เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าไปคว้าแชมป์โลกได้เฉพาะประเภทนักแข่งและประเภททีมไม่ได้เนี่ยมันผมว่ามันน่าเสียดายมากครับ ดังนั้นในตรงนี้ก็ เอฟ ซี ของ Yamaha ก็อาจจะลุ้นโอ้โหนะ คือถ้าออกมาในแบบนี้มัน มันไม่สมบูรณ์ perfect มันต้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแชมป์โลกมันถึงจะเข้าที่เข้าทางว่าอย่างนั้น ดังนั้น Yamaha ก็ไม่ได้บอกครับว่าจะจะจะสั่ง drop ท็อปกันเนี่ยไปกี่สนามนะฮะจะแค่สนามนี้สนามเดียวหรือเปล่าหรือว่าจะทั้งหมดเลย แต่ดูวี่แววแล้วมีโอกาสนะครับที่จะทั้งหมดนะอืม แล้วจะเอาใครขึ้นมาแทน อันนี้ Yamaha ก็บอกว่าจะต้องหารือกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าจะเอายังไงกับประเด็นสองประเด็นนี้ อันนั้นก็ถือว่าน่าเสียดายแทน เอฟ ซี ของนักบิดรูปหล่อคนนี้นะครับที่เราจะไม่ได้เห็นเขา คือก่อนหน้านั้นท็อปกันก็ทำผลงานได้ดีในการซ้อมนะครับแต่ในการ qualify เนี่ยอาจจะ qualify ได้ไม่สวยหรูนักแต่ก็ออกสตาร์ทในคันที่เก้าครับ แต่รถก็ดันมีปัญหาก่อนอยู่ๆมันดับว่าอย่างนั้นซึ่งเจ้าตัวหลังจากแข่งขันเสร็จก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านั้นเหมือนมีการไปทำอะไรเกี่ยวกับคลัตช์นะฮะ อ่าคลัตช์นี่แหละคลัตช์เข้าเกียร์นี่แหละ แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ นะ ซึ่งตรงนี้ทางทีมงานของ Yamaha เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเชิงลึกนะครับว่า มันเป็นเพราะอะไร ก็จะให้เหตุผลกว้างๆนั่นแหละว่า อาจจะเป็นความจงใจของนักแข่งหรือเปล่านะครับที่จะทำบางสิ่งนะฮะทำบางสิ่งที่มันไม่เป็นผลดีต่อรถต่อทีมต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาเลยต้องรีบ drop ไว้ หรือถ้าจะให้วิเคราะห์ไปอีกมุมหนึ่งก็คือ Yamaha เนี่ยอาจจะต้องการที่จะตัดไฟต้นลมบางอย่างหรือเปล่านะครับเขาเห็นว่ายังไงซะท็อปกันก็ ก็คงจะไม่ได้มีผลอะไรกับทีมแล้วล่ะ อ่าเพราะว่าอยู่กัน ให้มันครบสัญญาในปีในปลายปีเนี่ย ดังนั้นถ้าเกิดว่าอะไรมากมายเกินไปมันจะเป็นข้อมูลรั่วไหลไปไปหาทีมอื่นหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ Yamaha เนี่ยเป็นทีมที่หวงข้อมูลตรงนี้มากครับ อันนี้อาจจะกลัวว่าความลับจะรั่วไหลไหมก็เลยชิงตัดไฟต้นลมตรงนี้ไป หรือแม้กระทั่งในส่วนของ เราอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมช่วงหลังๆมาเนี่ยแฟบกับท็อปกันเนี่ยเหมือนจะเกลี้ยวกล่อมใส่กันบ่อยนะครับเหมือนจะกระทบกระทั่งกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่ายังอยู่ด้วยกันอยู่เนี่ยอาจจะไปรบกวนสมาธิของนักแข่งอีกคนนึงหรือเปล่านอกจากจะจะอยู่แล้วมันอาจจะไม่มีผลกับการพัฒนารถอะไรเราเผลอๆอาจจะเจอขโมยข้อมูลไปบอกทีมอื่นสมมุติอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะคิดมุมลบนะ แล้วยังจะมาทำให้ อีกคนนึงที่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เนี่ยในตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเสียสมาธิด้วยว่าจะเกี่ยวกันล้มเองอะไรก็ว่าไปเนี่ย ก็เลยจัดการอย่างนี้ซะแบบว่าเจ็บทีเดียวแต่จบ อะไรอย่างนั้นไหมฮะทุกคน มันออกมาในแบบนี้ก่อนหน้านี้ทุกคนจำได้ไหมครับว่าลินจาวิก็ออกมาพูดนะครับถึงแฟรงกี้ฟรังโกโมบิเดลี่ฮะหมายเลขยี่สิบเอ็ดซึ่งพักฟื้นร่างกายอยู่อ่า ก็ ทางลินจาวิทเนี่ยก็บอกนะครับสัมภาษณ์ว่าแฟรงกี้ขึ้นทีมใหญ่แน่ปีหน้าแต่ยังไม่มีการประกาศอะไรนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าเรื่องของสัญญาแฟรงกี้จะติดสัญญากับทาง เอส อาร์ ที อยู่ครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้ประกาศ Official อะไรแต่แต่อย่างใด แต่พอมาในตรงนี้เนี่ย ผมอาจจะแอบคิดขำๆคนเดียวนะไม่รู้ว่ามีใครคิดตามผมไหมว่าเอ๊ะหรือว่าแฟรงกี้เนี่ยจะต้องขึ้นทีมใหญ่ ก่อนกำหนดไหม เพราะว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้ก็เหมือนที่ผมบอกไปนะฮะว่ามันไม่เป็นผลดีกับ Yamaha ครับ Yamaha ตอนนี้คะแนน ทุกอย่างเนี่ยยังยังนำอยู่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประเภททีมผู้ผลิตอะไรเนี่ยก็ยังยังคงตุนคะแนนไว้เยอะอยู่เหมือนกันแต่อาจจะโดนดูคติแซงหรือเปล่าครับเมื่อเมื่อสิ้นสุด อ่าเรสที่ผ่านมาแต่ก็คู่ขี้สูสีละเอาจริงๆ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะไม่ส่งใครลงแล้วปล่อยเวลาเนิ่นนานไปเนี่ย มันก็ไอ้นี่เหมือนกันนะก็ น่าเสียดายเหมือนกันนะครับถ้าอย่างนั้นอาจจะมีการ ฉีกสัญญาหรือเปล่าทั้งสองคนเลยฮะก็คือฉีกสัญญาของท็อปกันไปเลยนะครับไม่ต้องอยู่ครบเทอมละ ก็คือฉีกไปรอบนึงแล้ว <laughs> หมายถึงว่าก็เหลือแค่ในในปลายปีเนี่ยก็เอาให้มันเร็วกว่าเดิม แล้วแฟรงกี้ก็คือฉีกสัญญา เอส อาร์ ที แล้วก็ดึงขึ้นมา ถ้ามันเป็นไปยุโรปนี้ก็น่าเห็นใจแต่รัสซันลาซารีนะครับ big boss ชาวมาเลเซียของ เอส อาร์ ที เนี่ย ลาซารีแกจะไปเอาใครขึ้นมาละฮะแกก็ปวดเศียรเวียนเกล้าพอสมควรแล้วตอนนี้ก็เหมือนจะมีการ กำลังภายในกันอยู่นะฮะกับมาโกเบเชกกี้เนี่ยอยากจะได้ขึ้นมาแต่พ่อหมอจะปล่อยไหม เพราะว่าทีมของพ่อหมอเองก็ยังไม่ลงตัวเรื่องของนักแข่งด้วยไง <laughs> เพราะตัวแกเองก็ประกาศนะครับว่าไม่เอาไม่ลงแข่งแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่า Yamaha จะดึงแฟรงกี้ขึ้นมาสวมแทนในกลางฤดูกาลนะครับอ่า มันก็จะกลายเป็น งานเข้า เอส อาร์ ที สิฮะ เอส อาร์ ที นี่ ใน จะทำยังไงจะต้องวางแผนยังไงเตรียมไว้ตั้งแต่ปีเผื่อปีหน้าไปด้วยเนี่ย อ่ะก็ถือว่ารอดูนะครับความเคลื่อนไหวว่าจะเป็นอย่างไรคือในตอนนี้ท็อปกันก็อาจจะพูดอะไรได้ไม่มากหรือแม้กระทั่ง Yamaha เองก็เหมือนกันแต่เมื่อไหร่ที่สัญญามันขาดจากกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อเลยเลยฮะว่าจะต้องมีมหกรรมการแฉครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแน่นอนใครจะแฉใครนะครับจะเป็นอย่างไรเนี่ย ก็รอดูนะฮะแต่ผมก็เข้าใจนะครับว่า อาจจะมีคนที่ให้กำลังใจท็อปกันนี่ก็เยอะนะครับหรือคนที่เห็นด้วยกับ Yamaha นี่ก็มี ดังนั้นก็ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับดูบนพื้นฐานของการที่เราก็ต้องให้กำลังใจกันทั้งทุกฝ่ายทุกทีมทุกนักแข่งทุกคนนั่นแหละนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าบางที เอ่อเราเนี่ยก็อยู่ไกลขนาดนี้นะครับอาจจะมีสื่อนะครับสื่อที่เป็นแหล่งข่าวใกล้ชิดยังไงก็แล้วแต่เนี่ยรายงาน จากต่างประเทศมาให้เราได้ทราบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็เอาข้อมูลตัวนี้มาเล่ามาวิเคราะห์เพิ่มเสริมให้ฟังเนี่ยแต่ทั้งหมดทั้งปวงมันก็อยู่ที่สองฝ่ายนะฮะท็อปกันกับ Yamaha เนี่ย ในพิกมันเกิดอะไรกันขึ้นบางสิ่งบางอย่างผมก็ว่าไม่มีใครทราบได้นอกจากพวกเขาทั้งคู่นะครับดังนั้นก็ เวลาในวันข้างหน้าเนี่ยจะช้าหรือจะเร็วเนี่ยเราก็คงจะได้ทราบนะครับว่าที่เป็น เรียกว่ารอยร้าวในครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่นะทุกคน แต่ในก่อนหน้านี้ก็สื่อนอกก็เล่นข่าวกันเยอะนะครับว่าท็อปกันเนี่ยไป เจรจากันเรียบร้อยแล้วกับอาร์พิเรียว่าอย่างนั้นโดวิเองก็อาจจะไม่ไม่เอาโดวิอาจจะมาในฐานะของ test rider เฉยๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเจ้าตัวก็อุบปากเงียบไว้นะครับหมายถึงท็อปกันนะนะไม่ได้พูดไม่ได้อะไรทั้งนั้น เอ๊หรือว่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าฮะเลยทำให้เรื่องนี้มันเรียกว่าส่งผลออกมานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าท็อปกันเขาจะเกิดอะไรขึ้นมาตรงนี้จริงๆเนี่ยผมว่ามันเป็นโดมิโนหลายส่วนครับมันจะกระทบไปหลายส่วนหลายทีม เก้าอี้เนี่ยเรียกว่าร้อนกันเป็นแถบเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับเกมการแข่งขันในตอนนี้ก็ยังคู่คี่สูสีกันอยู่ในการลุ้นแชมป์โลกเนี่ยยังไม่ขาดลอยอะไร แล้วก็จะมีประเด็นดราม่าให้เกิดขึ้นมาในไม่ เว้นแต่ละวัน <laughs> ก็ถือว่าตอนนี้ก็คนก็จับจ้องกันไปนะครับว่าเส้นทางของนักแข่งพ่อลูกอ่อนคนนี้จะเป็นอย่างไรรวมทั้ง Yamaha ด้วยใครจะมาทดแทนอะไรยังไงหรือ เอส อาร์ ที จะกลายเป็นทีมที่น่าเห็นใจหรือเปล่านะครับก็ถือว่าไม่นานเกินรอเราได้ทราบ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แน่นอนนะครับทุกคนท้ายคลิปครับก็ขออนุญาตขายของอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับใครที่ถามผมมาว่าทำไมเสื้อไม่มีไซส์ oversize เลยนะครับเดี๋ยวผมกำลังสั่งผลิตอยู่นะครับล็อตที่สองมีแน่นอนนะฮะอาจจะสั่งมาเผื่อๆนะครับแต่คิดว่าคงไม่สั่งเยอะนะครับคนที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยอาจจะใส่ได้แล้วก็อาจจะสั่งเป็นไซส์สุภาพสตรีนะครับไซส์ S มานะฮะบางคนก็ถามมานะดังนั้นก็รอกันนะครับแต่ที่เหลืออยู่ก็คือ M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เนี่ยยังคงเหลือก็สั่งมาได้จองได้นะครับในไลน์ผมด้านล่างนี้รักษาสุขภาพกันด้วยครับทุกคนพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ